สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับช่องน้องมิ่งดัมซิ่งนะคะ ก็สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะเอาข้าวไปให้ เอ่อ คนที่เขาเกี่ยวข้าวให้เรานะคะ ฝั่งโน้นเนาะอันนี้ก็จะเป็นงานลอยกระทงนะคะ ทุกคนเราก็จะมาคืนนี้เจอกันที่นี่นะคะ ผู้ใดอยากมากันมาเด้อ <laughs> เด้อค่ะ โอ้ my god มาติโทษ <laughs> ว้า แห้งกว่าไก่ย่าง วันนี้เราจะมาที่นี่นะคะ ก็วันนี้เราเอาข้าวมาให้เนาะ นี่ อยู่ในชุดนักเรียนเหมือนเดิมค่ะ เพิ่งกลับจากโรงเรียนนะคะ แล้วก็ มาเนาะ มากับแม่นะคะ นี่เห็นในกระจกไหม ไม่โบหนูอ๋อ ค่ะ เราก็จะไปที่ทุ่งนานะคะ เราเกี่ยวข้าวนะคะ ทุกคน พ่อมิมอยู่นู่นไหน พ่อมิมก็อยู่นู่น พ่อมิม อ๋อ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปดูที่นั่นนะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะ อันนี้เดี๋ยวเราเดินทางไปก่อนนะคะ ไปค่ะ
เอาเขาเพื่อนมา
ทุกคนมันมืด มืดเร็วมาก อันนี้ค่ะเรานี่
เราจะไปขายข้าว
เอาส่องไฟอ่ะ
ไหนแม่ส่งไฟให้หน่อย
ไปส่องให้น้อง
อุ้ย โอ้อันนี้ค่ะเราค่ะทุกคน
ไม่ถือของ
ได้ค่ะ เดี๋ยวเราส่องไฟอย่างเงี้ยนะคะ เพราะมันมืดเร็วมาก ขี่มาถึงปุ๊บก็มืดเลยนะคะ พรึบพรึบพรึบอย่างนี้เลย ยี่พรึบพรึบโอ้ยเจ้า นี่นะคะ ก็คือตอนแรกที่เราอะ ที่เรามากับน้องโมนะคะ ถ้าใครจำได้เนาะ ตอนนั้นมารีวิวที่นี่แหละ นะคะ ก็จะเป็นรถเกี่ยวคูโบต้านะคะ เดี๋ยวมิ่งลงก่อนแป๊บนึง โอเค วันนี้ก็จะไม่ขอให้เห็นหน้านะคะ เพราะว่ากลับจากโรงเรียนมาก็หน้าดำหน้าดำหมดเลยนะคะ ถึงไม่ไปโรงเรียนก็หน้าดำอยู่แล้วค่ะ นี่นะคะ มองไม่เห็นหรอกเนาะ รถเกี่ยว วันนี้วันลอยกระทงค่ะทุกคน วันนี้วันลอยกระทงนะคะ ซึ่ง ก็ก็ลอยคนเดียวเหมือนเดิมค่ะ <laughs> ไปทำกระทงไว้ลอยคนเดียว ลอยที่วัดบ้านกวดนะคะ มาเด้อ ไปสอยดาวกัน ที่ผาไปขายข้าวเหรอ
ปกติลงก่อนได้ไหมลูก
โอเค ก็พี่ปายก็ไปขายข้าวนะคะ ทุกคนไปแล้ว ไปขายข้าวกันค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ ป๋ามิมก็อยู่ค่ะ แต่มืดแล้ว ไม่มิ่งซูมไว้ขอโทษค่ะ
สัพเพเต
อันนี้เราก็เพิ่งกลับจากทุ่งนานะ กลับแล้วเดี๋ยวเราจะมาที่นี่นะคะ อันนี้ก็เวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบ วันนี้นะคะ เราก็จะมาลอยกระทงเนาะ อยากรู้ไหมว่า
โอ้โหเยอะมากเลย
ใช่รถเยอะมากเลยทุกคน
โควิดแล้วเนี่ย
ขนาดโควิดเราต้องใส่แมสแล้วก็ล้างกลับบ้านไปก็ล้างเจลล้างเจลบ่อยๆนะคะ กลับบ้านไปอาบน้ำนะทุกคน ว่าจะได้ฆ่าเชื้อโรคนี่นะคะวัดหลวงปู่ผัดค่ะมองไม่เห็น <laughs> มองไม่เห็นเลยแม่ ไปค่ะ นี่เขาก็จะมีกฎของ ที่ป้องกันโควิด สิบเก้า ด้วยนะคะ ว่าให้อ่านก่อนเข้าวัดเนาะ ก็จะเป็นการป้องกันช่วยป้องกันอย่างหนึ่งนะคะ เออก็นั่นแหละ นะ
โอ้โหรถจากโน่นมานี่ก็ได้
ใช่ แล้วก็น่าจะต่อไปอีกนะคะรถ ไม่มีที่จอดกันไปเลยค่ะ
เยอะมาก
ใช่รถเยอะมาก
เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำ
ใช่เราจะไปอาบน้ำแต่งตัว มาลอยกระทงนะคะ ตามประเพณีของไทยนะคะ ทุกคนคะเราถึงบ้านแล้วนะคะ อันนี้พ่อก็เตรียมไปขายที่ เสิงสางนะคะ นี่มันน้องมิ่งเอง มองเห็นไหมเห็นแต่รถ โอเคฮอดบ้านแล้วค่ะ นี่นะคะ มันน้องมิ่ง ได้เท่านี้ เปอร์เซ็นต์ก็ได้อยู่ อันนี้อัดเต็มรถเลยนะคะ เอาเต็มกล่องเต็มกล่องเราต้องเอิ้นว่าเต็มกล่อง <laughs> โอเคค่ะถึงบ้านแล้ว ว้าวหัวฟูไปเลยสิคะ เห็นไหมคะ ชุดนักเรียนเลยค่ะ ทุกคน เราก็ไม่มีคู่ลอยกระทงเราก็ไม่ไปนะคะ <laughs> ไม่ใช่นะคะทุกคนคือคนมันเยอะนะคะ เราก็เลยไม่ได้ไปลอยกระทงเนาะ อยู่บ้านนะคะลอยกระทงออนไลน์มันเขามีลอยกระทงออนไลน์ด้วยเดี๋ยวแม่ อืม มีลอยกระทงออนไลน์ด้วยนะคะ เดี๋ยวมากินดีกว่า พ่อได้มา ชอบมากพ่อได้มาบ่อยอยู่นะทุกคน แต่ว่ารอบเนี้ยทันรอบที่แล้วไม่ทันนะคะ เหลือแค่ติดติดติดให้เรา ว่าเราไปโรงเรียนนะทุกคน ก็เลยมาไม่ทันเลย โอเคค่ะทุกคนอ้าว โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ โอ้ยสภาพนี้นะคะ ก็แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ